นี่ปวดไหมเนี่ย อ่ะคลาย มันก็ไม่มันก็ไม่เชิง ไอจามปวดไหม
ปวดค่ะ เวลาจามปวดหลัง
ที่เริ่มเป็นมากี่เดือนแล้วกับ
ตั้งแต่กรกฎา
กรกฎาเลยเหรอเดือนเจ็ดเลยนะ
ค่ะ
เจ็ดสิบสองเจ็ดแปดเดือนนะ
ค่ะ
อืม
เอ๊ะก็ยกได้นะ
ค่ะ
ยกได้สูง
หนูนั่งเยอะไหมทำงานอะไรเยอะ
ยืนค่ะ
ยืนเยอะ
ยืนทำงานเกี่ยวกับอะไร
อยู่โรงงานค่ะ
โรงงานยืนวันกี่ชั่วโมง
ประมาณสิบชั่วโมง
แล้วยกของหนักไหม
ก็มียกบ้าง
ยกอะไร
พวกงานไหนคะประมาณห้าโลสิบโล
ยกเยอะไหม
ไม่ไม่ค่อยเท่าไหร่
ไม่ค่อยยกนะ อ่ะปล่อย
วันสองวันเนี้ยเดินไม่ได้เลยค่ะมีเมื่อคืนเนี้ยนอนคว่ำตามใน
อืม
YouTube ที่หมอทำ
อืม
เพิ่งลุกขึ้นได้ค่ะวันเนี้ย
เพิ่งลุกขึ้นได้ใช่ไหม
อืม
แล้วได้เขย่าหลังไหม
เขย่าค่ะ
เออ
อืม
อ่ะคลาย อ่ะไหนลองยกเองสิ ยกเองโอเค เออ ชันเข่าสิ มันก็ไม่เชิงหมอนนะ มันเหมือนกล้ามเนื้ออักเสบเยอะมากกว่า
ค่ะอยู่ดีๆก็เป็นเยอะ
มันคือรอยโรคเดิมมันยังไม่หายสนิทลูก แล้วช่วงนี้หนูไปทำงานวะ
หยุดมาหลายวันแล้วอะค่ะ
อ๋อหยุดแล้วหยุดแล้วตึงไหมเนี่ย
ตึงค่ะ
ตึงไหมตึงตรงก้นเลยใช่ไหม
เจ็บช่วง
อ่าตรงก้นเยอะ
เวลานั่งนั่งไม่ได้
ก็ไม่ลง อืมหนูนั่งนานไหมวันวัน
ไม่นานค่ะส่วนใหญ่จะยืนมากกว่า
ไม่นานเหรอ กล้ามเนื้อสะโพกมันอักเสบอ่ะ มันไม่เชิงหมอนไม่ใช่หมอนหมอนหนูยกไม่ได้หรอก ตอนนี้กล้ามเนื้อก้นหนูอักเสบมาก นี่การนั่งนานเนี่ยมีผลด้วยถ้านั่งนานก็คือเนื้อเอาก้นไปทับ กล้ามเนื้อเวลาเรานั่งเนี่ยกล้ามเนื้อก้นจะถูกทับแล้วก็ นี่มันจะมีเส้นประสาทที่ผ่านตรงก้นนะลูก ถ้าท่านหมอนะยกขาไม่ขึ้นหรอก นี่เป็นที่กล้ามเนื้อก้นเขาเรียกโรคกล้ามเนื้อหนีบเส้นประสาท ตึงไหมเนี่ย
อืม
คลาย หายใจลึกๆเออ ได้ใส่เสื้อเกราะอะไรไหมคะ
เพิ่งจะใส่ตอนมาเนี่ยค่ะ
เหรอแล้วมีเสื้อเกราะมานานหรือยัง
ก็มีค่ะแต่ก็ไม่ค่อยได้ใส่
ไม่ได้ใส่หนูต้องใส่ระยะนี้ก่อน
ค่ะ
เพราะว่ามันเหมือนอักเสบนี่น้ำหนักตัวหนูส่วนหนึ่งนะ เวลายืนเดินใช้งานมันก็เกร็งไง กล้ามเนื้อมันยังไม่ทันหายอักเสบ มันก็เลยทำให้กำเริบขึ้นมาอีก
ทีแรกหายไปประมาณเดือนหนึ่งแล้ว
อ่า อ่าเห็นไหมความ
อยู่ๆก็เป็นมากแบบลุกไม่ได้
คือกล้ามเนื้อความรู้สึกที่หายเนี่ยเราหายแต่รอยโรคมันอาจจะไม่หายดี เหมือนว่าพอมันดีขึ้นมันก็หลบในแล้ว นี่วันดีคืนดีถ้าไปใช้ผิดท่าผิดทางหรืออะไรขึ้นมาอีกมันก็กำเริบขึ้นมา แล้วหนูเขาสอนท่าบริหารหนูมาไหม
ก็มีให้นอนคว่ำแล้วก็ให้ดันมือขึ้น
ไอ้แอนหลังเออถ้าตอนนั้นก็คิดว่าหมอนเขาจะให้แอนหลังเพื่อปรับหมอน
แต่ก็ไม่ดีขึ้นเลย
เลอทำแล้วไม่ดีอ่ะ
ค่ะ
อาจจะวินิจฉัยผิด
อืม
ค่ะโรงพยาบาลไอ้นี่นะเนี่ยโรงพยาบาลจังหวัด
อะไร รางวัลอะไรคะ
โรงพยาบาลพระนารายณ์ค่ะ
อ๋อพระนารายณ์ลพบุรี ตึงไหมคะเนี่ย
ซึ่งค่ะ
ถูกไหม อ่ะคลาย อ่ะมาลองดู อ่ะยกดูใหม่ค่ะยกซ้าย อืมรู้สึกมีแรงขึ้นไหม
ค่ะ
เบาแล้วใช่ไหม
อืม สูงขึ้น
ตะแคงตะแคง มันเป็นกล้ามเนื้อสะโพก
ปวดมากตรงนี้ค่ะ
เนี่ยนี่ไงปวดมากตรงนี้
อืม
ก้นอักเสบลูก <laughs> ระยะนี้หนูอาจจะต้องสังเกตก่อนที่หนูจะเจ็บมากเนี่ยหนูไปนั่งเยอะอะไรหรือเปล่า เพราะว่าการนั่งนานมันมีผล มัน
น่าจะก้มลงไปยกของ
ก้มใช่ไหม
ค่ะ
เลย แล้วหนูก้มใช้หลังก้มอย่างนี้ใช่ไหม
ค่ะ
เออจำไว้เลยผิดท่า การก้มถ้าหนูจำเป็นต้องยกหนึ่งใส่เสื้อเกราะสองใช้ย่อขา ห้ามห้ามโค้งหลังลงไปยกเพราะการโค้งหลังลงไปยกเนี่ยกล้ามเนื้อหลังจะทำงานหนัก แล้วมันจะทำให้อักเสบนี่ไง เนี่ยใช่ไหมตรงนี้เลยนะ อืมเป็นสรุปแล้วเป็นกล้ามเนื้อก้นหนีบเส้นประสาทอักเสบเฉยๆไม่ใช่ไม่ใช่หมอนลูก
อย่างนี้ประมาณกี่วันคะเนี่ยถึงจะหาย
ก็เดี๋ยวหนูต้องประคบน้ำอุ่นใส่เสื้อเกราะสักสองสามวันก็เบาขึ้นแล้ว เดี๋ยวหมอสอนท่าบริหารไปให้ ไม่ใช่ท่าแอนหลังหรอก เป็นท่าที่กอดเข่าชิดอกแบบเมื่อกี้คล้ายๆยืดแบบเมื่อกี้เนี่ยเนี่ยยืดเส้นเนี่ย มันจะดีขึ้นลูก เนี่ยอาจารย์คลายเบาๆก็เริ่มคลายแล้ว มันเป็นกล้ามเนื้อมัดนี้ที่มันอักเสบมากเนี่ย แล้วเส้นประสาทมันจะลอดอยู่ก้นตรงนี้พอดีลงเลี้ยงขาเรา
ค่ะ
เดี๋ยวคลายมันก็เบาแล้ว เพราะถ้าหมอนเดินไม่ได้หรอกลูกยกขาไม่ ตัวเอียงแล้วถ้าเป็นขนาดนี้ แล้วแรงหนูก็ปกติที่เช็คแรงก็โอเคเลย ถือว่าดี เพียงแต่กล้ามเนื้อก้นมันหนีบแค่นั้นเองเนี่ยเนี่ยตรงนี้
ค่ะ
ก้อนอยู่ตรงนี้ อ่ะคลาย คลายเบาๆ กระเป๋าน้ำร้อนต้องหมั่นประคบทุกวัน
ค่ะ
พอมันหายอักเสบแล้วค่อยบึกฝึกกล้ามเนื้อให้แข็งแรง เนี่ยตึงไหม
ค่ะ
อ่ะคลาย อันนี้เจ็บไหม
เจ็บค่ะ
เจ็บด้วยนี่ระบมมาด้านข้างเลยนะ ทีนี้อีกจุดหนึ่งที่หลัง เอาเข่าไว้เลยลูก เส้นหลังมันจะตึง เนี่ยใช่ไหมเนี่ย มันตึงเส้นนี้ด้วย ก็ เนี่ย นี่การนอนคว่ำเขย่าทำให้กล้ามเนื้อมันคลาย หมอนไม่เชิงไม่ใช่ เห็นไหมคะ
ไม่ต้องทาเออ
อืม กล้ามเนื้อหลังตึง
ตึงใช่
แต่ก็ไม่มากเท่าไหร่ จริงจุดหลักคือสะโพกแต่อาจจะมีจุด trigger point ตรง แอล ห้า ลงปลายปัตคาด เจ็บไหม
ค่ะ
อ่าเนี่ยตรงเนี้ยตรงเอวเนี่ยเหมือนน้องตรง
ชาไปขาเลย
ล้าวลงขาเลยเห็นไหม
อืม
ลงปลายปัตคาดใช่
จุดนี้อ่า แล้วลงขา
นี่ไงเป็นก้อนเลยเหมือนน้องที่คนนั้นน่ะ เนี่ยก้อนเนี้ย คลายตรงนี้นิด ไปไหม ลงขาเลยคลายลง อ่า เนี่ยก้อนเลย เห็นไหมเนี่ย
ค่ะใช่
คลายลง อ่าหายใจลึกๆ อืม เก่ง อ่ะนอนหงายสิ อ่ะเป็นไง รู้สึกไง
ซึ่ง
เบาขึ้นใช่ไหมเออ
เดี๋ยว ปกตินอนอย่างนี้ไม่ได้
ไม่ได้ใช่ไหมเออมันเกร็งลูกนี่ไงยกได้สุดแล้ว
ปวด
นะมันเกร็งมาจากหลังกับสะโพก ไม่ใช่หมอนลูกเขาเรียกโรคกล้ามเนื้อ นี้บางจังหวะมัน พอมันเจ็บอยู่แล้วมันเกร็งตัวมันก็เลยหนัก วิธีการหนูต้องชันเข่าอย่างนี้ เอาท่านี้ไปทำกอดเข่าชิดอก สองข้างมาจอดกอดตรงเอามือ กดลงมาค่ะ กดแล้วเฉียงไปไหล่ขวาลูกตึงไหม นับหนึ่งถึงสิบลูกหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบคลาย ผ่อนอย่างเงี้ยเส้นมันจะคลายตัวจากหลังถึงสะโพกเลย กดลงไปให้ตึงเท่าที่ทนได้ คลาย เห็นไหม อันนี้เป็นเทคนิคการคลายกล้ามเนื้อที่หลังและสะโพกโดยที่เราไม่ต้องนวด ค่อยๆทำอ่ะห้าครั้งสิบครั้งอ่ะท่าสอง คล้ายๆกันคล้ายๆกันลูกชันเข่าชันเข่าท่าสองก็คือเอาเน้นข้างนี้หนูมือสอดตรงนี้ ไม่ไม่สอดตรงนี้ดึงเข่าเข้าตัวเอง ค่ะดึงเข้าไปเลย ยกขาตามดึงเข่าดึงไปดึงไป ตึงยัง ตึงนับหนึ่งถึงสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบพัก หายใจก่อนหายใจ ใจลึกๆอ่ะทำใหม่ ห้าครั้งสิบครั้งทำไปเลยดึงกดไป ตึงเท่าที่พอทนได้นะไม่ต้องฝืนมากเอาคลาย อาศัยทำหลายๆครั้งเอาเดี๋ยวมันคลายเองอ่ะทำ ปึ๊บเออดึงเข้าไปงอเข่าขึ้นไปดันเอานี้ดันใช่ใช่ตึงไหม ตึงหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบคลายลง อ่าเนี่ยจำได้ไหมสองท่าเนี่ยอ่ะเหยียดขาออกไป อ่ะ ลองยกขาเหยียดขาดูขยับดู เออเป็นไง
ดี
เบาแล้วใช่ไหม สาวหลังซ้ายสะโพกซ้ายสองลูกสองโดสลูกอ่ะเดี๋ยวให้พี่เขาสาวให้นอนคว่ำนี่แหละ ไปเปลี่ยนเกงนะ ผมไปเปลี่ยนเกงก่อน เปลี่ยนเกง ตอนเปลี่ยนเกงหนูอย่าก้มหลังนี่นะใช้ย่อขาวนะ ข้างหลังอย่าไปก้มมากกล้ามเนื้อมันยัง ยังนั่นอยู่ กล้ามเนื้อมันยังไม่อยู่ตัวดีเดี๋ยวมันจับ
เดี๋ยวนะคะ กางเกงกางเกงลง
เออเกงลง
มันยังไม่มีกางเกงตัวนี้ ยังไม่ขายเลย เอาเหรอคนที่ไหน อ๋อจ้ะจ้ะจ้ะ